สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านเขาวงยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม ผลการจัดกิจกรรมยกระดับโรงเรียนคุณภาพสพฐในระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านเขาวงได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับ 2 ดาว ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 เมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 และได้สมัครเข้ารับการยกระดับในระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2565 มีการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรมในระดับ 1 ดาว 2 ดาว และ 3 ดาว จากการนี้ได้มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4 ส.บ้านเขาวง สร้างสรรค์คน เก่งดีมีสุข กระบวนการ 4 ส.ที่เน้นการสอนความรู้คู่คุณธรรม สร้างกิจกรรมเพื่อการพัฒนา สานศรัทธาสู่ครอบครัวและชุมชน เสริมประสิทธิผลสู่ผู้เรียน อีกทั้งโรงเรียนของเรามีนวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษา กลยุทธ์การบริหารโรงเรียนบ้านเขาวง โดยใช้หลักศรัทธาโมเดล อาศัยวงจรคุณภาพ PDCA Deming Cycle เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงในระดับภูมิภาค โรงเรียนจัดทำแผนผังกระบวนการ การดำเนินโครงงานคุณธรรม ด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เสียสละ มีวินัย มีความรับผิดชอบ โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน จัดให้มีการอบรมคุณธรรมนักเรียนประจำสัปดาห์ ตามหัวข้อค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ ประจำวันอังคารในทุกสัปดาห์ โดยมีคณะศึกษานิเทศก์ที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการจัดทำโครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.เสมอมา จากการตรวจสอบประเมินผล โรงเรียนได้มีการปรับปรุง พัฒนา และได้ดำเนินการจัดทำเอกสารเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ โครงงานโรงเรียนคุณธรรมระดับโรงเรียน และระดับห้องเรียน สู่โรงเรียนเครือข่าย และเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก และกรุ๊ปไลน์ของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมการจัดนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรม และโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 นักเรียนได้เข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2565 มีการดำเนินกิจกรรม ค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดิน ในทุกปีการศึกษา ซึ่งในปีนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาธีรเมธี ธีรวังโส มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนของเราได้จัดทำโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน เรื่องเขาวงสะอาดปราศจากขยะ เน้นคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านความรับผิดชอบของนักเรียน มีการขยายผลภายในโรงเรียน จึงได้มาซึ่งโครงงานคุณธรรมของห้องเรียนในระดับชั้นต่างๆ นอกจากนี้มีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ร่วมทำ MOU บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
จากกระบวนการการดำเนินโครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตามกรอบและทิศทางในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เสียสละ มีวินัย มีความรับผิดชอบ โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานที่อาศัยความร่วมมือจากบุคลากรภายในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน โรงเรียนเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเขาวง